สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบ่าวต้น ต.เจริญฟาร์มคือเก่านะครับผม วันนี้บ่าวต้นมีงัวผูนะครับผม มีงัวผูมานำเสนอนะครับผม พ่อพันธุ์ได้นะครับผมขุนได้นะครับผม รอครับ หนุ่มรอนะครับตัวนี้ กระบาลใหญ่ๆนะครับผมท้ายร้อยสี่สิบนะครับผมท้ายร้อยสี่สิบ อ่า เงาหางใหญ่ๆนะครับผม อ่า อ่า ไข่ดำนะครับผม อ่า แดงๆครับผมกระบาลใหญ่ๆหน้าตารอๆนะครับผม อ่า หนอกตั้งหลังตรงนะครับผม แดงๆรอๆนะครับ อ่า อายุสิบเอ็ดเดือนนะครับผมเพิ่งสิบเอ็ดเดือนนะครับแต่ใหญ่ครับ แม่เพิ่นร้อยห้าสิบห้านะครับแม่เพิ่น ตอนนี้เพิ่นสิบเอ็ดเดือน ถ่ายอยู่ที่ร้อยสี่สิบนะครับ รอครับรอ โค่นหางครับผม โค่นหางใหญ่ๆนะครับผมแข้งขาดีสรีระดีครับงัวตัวนี้ ไปหาอยู่นะครับผม พ่อพันธุ์ก็ดีนะครับผมขุนก็ได้นะครับผม อ่าพ่อพันธุ์ก็ดีขุนก็ได้ รอๆเลยครับ อ่า ราคาย่อมเยาว <coughs> ไผมักจังใดนะครับผมก็ติดต่อเขามาได้นะครับผม กับบ่าวต้น ต.เจริญฟาร์มอ่า ตัวจริงรอนะครับตัวจริงใหญ่นะครับผม อ่า รอ ติดต่อบ่าวต้นนะครับผมศูนย์ เก้า แปดนะครับผม สอง แปด สอง สาม สี่ สี่ สี่นะครับผมย้ำอีกเทื่อนึงนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด สอง สาม สี่ สี่ สี่บ่าวต้น ต.เจริญฟาร์มครับ สวัสดีครับ